สุดน่ารัก น้องวีจิ หอมพ่อหนุ่มศรราม เห็นแล้วอบอุ่นหัวใจมาก บ้านนี้เขาน่ารักกันจริงๆค่ะ สำหรับคุณพ่อสายอบอุ่น หนุ่มศรรามเทพพิทักษ์กับลูกสาวสุดที่รัก น้องวีจิ ที่มักจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักมาให้เห็นบ่อยๆ ซึ่งล่าสุดก็มีคลิปที่ทำเอาแฟนๆใจฟูไปตามๆกันอีกแล้ว โดยในคลิปจะเห็นว่าหนุ่มศรรามกำลังนอนอยู่บนโซฟา แล้วน้องวีจิก็ค่อยๆเข้ามาหอมแก้มคุณพ่อเบาๆ แบบไม่ต้องพูดอะไรเลย แต่สัมผัสได้ถึงความรักเต็มเปี่ยม แล้วก็ซบนอนกอดพ่อไปด้วยกันบนโซฟา เหมือนเป็นเรื่องปกติในชีวิตประจำวันของสองพ่อลูก เป็นภาพที่ดูแล้วอบอุ่นหัวใจสุดๆ ถึงจะเป็นโมเมนต์ธรรมดาธรรมดาในบ้าน แต่พอได้เห็นสายตาและรอยยิ้มของศรรามตอนที่มองลูก มันเต็มไปด้วยความรัก ความผูกพัน แบบที่ไม่ต้องมีคำพูดอะไรเยอะเลยล่ะค่ะ